คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คำว่าการสื่อสารค่ะ คำว่าสื่อนี้หมายถึงอะไรกันนะคะ ถ้าจะให้คุณผู้ฟังได้นิยามค่ะ หรือว่าลองให้ความหมายค่ะ ความหมายของสื่อคืออะไรเอ่ย บางคนอาจจะบอกว่าความหมายของการสื่อสารก็คือ ก็สิ่งที่เราพูดไงนะคะ บางคนอาจจะพูดว่าสื่อนึกถึงนักข่าว นึกถึงรายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ค่ะ หรือนึกถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเด็กยุคใหม่ค่ะ แต่จริงๆค่ะ ความหมายของสื่อนะคะ ถ้าตามพจนานุกรมเลยค่ะ จะมีความหมายอยู่สามอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรก สื่อหมายถึงการติดต่อให้ถึงกันค่ะ เช่น สื่อความหมาย ชักนำให้รู้จักกัน อย่างที่สองนะคะ หมายถึงผู้หรือสิ่งที่ติดต่อให้ถึงกันหรือชักนำให้รู้จักกัน เมื่อกี้ที่พูดคำว่าผู้ก็หมายถึงตัวบุคคลนะคะ สื่ออาจจะหมายถึงตัวบุคคลก็ได้ หรือหมายถึงวัตถุนะคะ สิ่งของก็ได้ค่ะ ที่ติดต่อให้ถึงกันและชักนำให้รู้จักกันนะคะ เช่น เขาใช้จดหมายเป็นสื่อติดต่อกัน คำว่าเขาก็เป็นในเรื่องของคำว่าผู้คือตัวบุคคลนะคะ ใช้จดหมาย จดหมายนี่คือสิ่งค่ะ สิ่งที่ทำให้ติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ กุหลาบแดงเป็นสื่อของความรัก อ่า ถ้าเราจะเห็นกุหลาบแดงก็เป็นสื่ออะไร สื่อแทนความหมายค่ะ โอ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ไม่นานมานี้เดือนที่แล้วเอง ช่วงวาเลนไทน์ค่ะ โอ้โห กุหลาบแดงนะคะ ราคากุหลาบเนี่ยสูงขึ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าสีแดงค่ะของดอกกุหลาบนั้นเป็นสื่อแทนความรักค่ะ ถ้าจะใช้ดอกชนิดอื่นเนี่ยก็คงไม่ใช่แม้ว่าจะเป็นแดงเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ต้องเป็นกุหลาบนะ นี่คือการสื่อนะคะ หรือเป็นการเรียกผู้ที่ทำหน้าที่ชักนำค่ะ เพื่อให้ชายหญิงได้แต่งงานกัน เรียกว่าพ่อสื่อแม่สื่อ ความหมายอย่างที่สามนะคะ ในพจนานุกรมไทยค่ะ บอกว่าเป็นเรื่องของศิลปะ วัสดุต่างๆค่ะ ที่นำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปกรรมนะคะ ให้มีความหมายตามแนวคิด ซึ่งศิลปินประสงค์ให้แสดงออกเช่นนั้นนะคะ เช่นสื่อผสม ดังนั้นแล้วค่ะ จะมาชวนคิดชวนคุยนะคะ กับความหมายของสื่อในสองกลุ่มคำแรกค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังฟังได้ดีๆนะคะ ความหมายของสื่อค่ะ มันจะมีสิ่งที่คล้ายกันอยู่นะคะ ในสองความหมายแรกเนี่ย เขามีคำว่าถึงกัน สื่อหมายถึงถ้าจะต้องให้ติดต่อนะคะ ต้องถึงกัน ผู้หรือสิ่งที่ติดต่อให้ถึงกัน ดังนั้นแล้วค่ะ ถ้าเราพูดถึงการสื่อสารค่ะ มันจะไม่ได้อยู่ในวงจำกัดว่าเฉพาะสื่อสารมวลชนเท่านั้นนะคะ โลกปัจจุบันนี้ค่ะ ทุกคนมีการสื่อสาร จริงๆแล้วค่ะ โลกตั้งแต่สมัยอดีตด้วยเหมือนกันนะคะ เราใช้สื่อตลอดเลย เพราะว่าเราเองก็สามารถเป็นผู้เป็นสื่อที่จะส่งสารได้นะคะ แล้วก็เราก็เป็นคนที่รับสารจากคนอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านสื่อที่เรียกว่าเป็นเรื่องของวิทยุโทรทัศน์สิ่งพิมพ์ใดๆนะคะ เมื่อคำว่าสื่อสารมันหมายถึงว่าจะต้องส่งค่ะตัวสารนั้นเป็นอย่างไรล่ะ ถึงกันค่ะ ตอนนี้ถ้ากลับมาทบทวนนะคะ ที่เราพูดกันว่าเนี่ยในองค์กรเองมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร เอ๊ะที่บ้านเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร มีปัญหาระหว่างพ่อแม่ลูก มีปัญหาระหว่างนะคะ การทำงานค่ะ นายกับลูกน้องก็ดี เพราะอะไรอะคะ ทั้งๆที่เราพูดว่าเราพูดนะและอธิบายและทำไมอะ ฉันก็ว่าฉันสื่อแล้วนะ เลยอยากชวนคิดค่ะว่าจริงๆแล้วการสื่อสารค่ะ มันต้องจบด้วยคำว่าถึงกัน ถึงกันในที่นี้หมายความว่าเขารับรู้ค่ะ ได้เท่ากับที่เราต้องการสื่อ อย่างน้อยๆค่ะ เกินครึ่งขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ดีล่ะคะ เขารับรู้ได้กับที่เราต้องการสื่อได้ถึง แปดสิบไหมคะ เก้าสิบไหมคะ มันถึงกันเนี่ย หมายถึงถึงได้ในระดับไหนคะ หรือค่ะ สิ่งที่เรากำลังสื่อให้เขาค่ะ มันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการสื่อถึงกันที่ให้สารถึงนะคะ แต่เราเพียงค่ะ เป็นการแค่ใส่สารค่ะ ใส่สารไม่ได้สื่อสารนะคะ ใส่สารก็คือแค่ใส่ข้อมูลในสิ่งที่เราอยากจะพูด หลายๆครั้งค่ะ คนหลายๆคนนั้นมักจะพูดค่ะในสิ่งที่เขาอยากพูด มักจะใส่ในสิ่งที่เขาอยากใส่ แต่ผู้รับสารค่ะ ไม่ได้อยากฟังนะคะ ในสิ่งสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ การใส่สารลงไป อาจจะเป็นแค่เรียกว่าการพูดทางเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดทางเดียวเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเขารับสารมันถึงกันและกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือแบบที่สองค่ะ การสื่อสารของเรานั้นเป็นแบบสาดสารค่ะ ไม่ใช่การสื่อสารค่ะ แต่เป็นการสาดสาร ถ้าพูดถึงว่าศาสตร์ค่ะ เราจะเห็นอากัปกิริยาของการสาดก็คือใส่แบบไร้ทิศทางนะคะ เพราะเราคิดว่าเราจะให้กับกลุ่มคนเนี่ยที่เยอะมากเลย เราสาดออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้อยู่ค่ะ เราอาจจะเป็นการสาดสาร การสาดปุ๊บ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันถึงกันหรือเปล่า อย่างเช่นการสาดน้ำค่ะ สาดไปแล้วถึงหรือเปล่า ไม่มั่นใจค่ะ และถึงแล้วสารตรงนั้นได้ครบไหม นึกถึงนะคะ เวลาเล่นสงกรานต์ค่ะ เราอาจจะมีขันน้ำค่ะ แล้วเราสาดออกไป น้ำค่ะ จำนวนน้ำก็คือเหมือนกับจำนวนข้อมูลค่ะ ที่เรามีเนี่ยอยู่ในขันค่ะ เวลาเราสาดให้กับบุคคลที่เราจะเล่นด้วยค่ะ น้ำมันไปได้หมดไหม หรือมันจะมีบางส่วนค่ะ ที่อาจจะนะคะ หล่นนะคะ หายที่พื้นค่ะ หรือบางครั้งการสาดน้ำค่ะ ก็สาดไม่โดนนะคะ แต่เราเสียน้ำค่ะ ลงไปเยอะมากเลย แต่คนที่ถูกสาดนั้นนะคะ เขาหลบเลี่ยงอะค่ะ น้ำที่สาดไปเต็มขันนั้นทำอะไรไม่ได้เลย กลับมาย้อนมองอีกทีค่ะ สารที่เราทำค่ะ สารที่เราส่งไป เราเป็นแค่การสาดสารหรือเปล่าคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงกันค่ะ หรือค่ะ แบบที่สามค่ะ การสื่อสารของเราที่เราคิดว่าเราสื่อ แต่เราเป็นแค่เหมือนกับการส่งสารค่ะ คือทำหน้าที่เหมือนกับฉันทำหน้าที่ส่งแล้วนะ เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบนะคะ บุรุษไปรษณีย์ค่ะ จะทำหน้าที่ส่งจดหมาย คือเรารู้สึกแค่ว่าเขาบอกให้เราส่ง เราก็ส่ง แต่อาจจะขาดการติดตามค่ะ หลายครั้งการทำหน้าที่ของเราเวลาเราสื่อสารออกไป เราคิดว่าเราสื่อแล้ว เขาบอกให้เราไปบอกก็เราบอกแล้วอะ เช่น คุณพ่ออาจจะบอกว่า อ่ะ ไปบอกพี่สิ ให้มากินข้าวได้ละ อ่ะ ไปบอกพี่นะว่าให้เขาต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง แล้วเสร็จแล้วคุณพ่อก็อาจจะถามเราบอกว่า เอ๊ะ ทำไมพี่เขายังไม่ลงมาอีก เอ๊ะ ทำไมตรงนี้เขาไม่ได้ทำล่ะ เราก็บอกว่าก็บอกไปแล้ว ก็บอกไปแล้วนะ คือคำว่าบอกของเราค่ะ เราทำหน้าที่แค่เพียงรับนะคะ คำสั่งแล้วก็ไปส่งสาร แต่เราไม่ได้สังเกต เราไม่ได้นะคะ สนใจหรือเราไม่ได้ดูตัวข้อมูลย้อนกลับจากผู้รับสารค่ะ ว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไร เขารับรู้ไหมขณะที่เราพูดไป ก็อาจจะใส่ค่ะ หูฟังอยู่ ไม่ได้ยินค่ะ แต่เราคิดว่าเราทำหน้าที่คือส่งสารไปแล้วไง ทำหน้าที่แล้วเรียบร้อย แล้วตรงนี้ฉันไม่ต้องรับผิดชอบนะ เพราะฉันทำเสร็จแล้ว นึกถึงนะคะในหลายๆครั้งค่ะ การที่เราสนทนา การที่เราทำงานด้วยกันค่ะ เป็นไปได้ไหมคะว่าที่ผ่านมาค่ะ ที่ยังไม่ถึงกัน ในความหมายของคำว่าสื่อนะคะ ที่เรียกว่าจะต้องมีการติดต่อนะคะ ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ถึงกันค่ะ เป็นไปได้ไหมคะ เพราะว่า การกระทำของเราค่ะ เราแค่เป็นการใส่สาร สาดสาร หรือส่งสารเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราจะให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพค่ะ สำคัญเลยค่ะ นึกนะคะ ว่าการสื่อสารนั้นใครเป็นผู้รับสารคะ และใครคือผู้ส่งสาร ถ้าเราคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายเราทราบแล้ว ดังนั้นแล้วมันจะทำให้เราค่ะกลับมาทบทวนตัวเองด้วยว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วค่ะ อะไรเอ่ยคือสารที่เราจะใช้ในการสื่อ ภาษาแบบไหนคำพูดแบบไหนคะ ที่จะเหมาะสมค่ะกับคนกลุ่มนี้ค่ะ เขาอยากจะรู้อะไรค่ะ หรือเขาน่าจะรู้เรื่องอะไรค่ะ อยากให้เขาทำ หรืออยากให้เขาแค่รับทราบเฉยๆ เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่จะต้องถึงกัน ถึงกันในที่นี้คือ ถ้าอยากให้เขารู้เรื่องราวมากขึ้น อยากให้มีความรู้มากขึ้น แต่เขาจะทำไม่ทำ ไม่เป็นไร เราก็รู้ว่าถ้าส่งสารตรงนั้น วัดความรู้เขานิดนึง หรือวัดความเข้าใจกันนิดนึงว่า หลายๆครั้งคนเราจะถามกันว่า มีอะไรสงสัยถามได้นะ อ่า ที่ทำตรงนี้เข้าใจแล้วหรือยัง ที่พูดไปเข้าใจหรือเปล่า แบบนี้ค่ะ มันจะรู้ว่าสารของเราถึงกันหรือไม่นะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราอาจจะต้องถามตัวเองด้วยว่าเพราะอะไรเราจึงควรค่ะ สื่อสารกับคนคนนี้ เราต้องให้เหตุผลนะคะ หรือเราต้องรู้ค่ะว่า มันมีจุดประสงค์อะไร ในการที่เราจะต้องสื่อสารในเรื่องเรื่องนี้ คล้ายๆกับที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ เพราะว่าเราอยากให้เขาเข้าใจ เพราะว่าเราอยากให้เขาตระหนัก เพราะว่าเราอยากให้เขาทำได้ เพราะว่าเราอยากให้เขารู้ว่าเรากำลังส่งแรงใจให้เขาอยู่ เพราะว่าเราอยากจะสนับสนุน อยากให้กำลังใจเขา ถ้าเราอยากให้กำลังใจเขาค่ะ ต้องถามเลยค่ะ สารของเราที่เราสื่อไปค่ะ เป็นการสาดสารไปหรือเปล่าคะ สาดอารมณ์หรือเปล่าคะ อยากให้กำลังใจค่ะ แต่คำพูดของเรากลับเป็นคำพูดที่รุนแรงอะค่ะ จะให้กำลังใจได้หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย การสื่อสารไม่ถึงกันแน่นอนนะคะ การรู้ว่าการจะสื่ออย่างไรนะคะ ดูช่วงวัยด้วย ช่วงอายุด้วยค่ะ ระดับการศึกษาด้วย หรือองค์ความรู้ของเขา มีความรู้ในเนื้อหาที่เราต้องการสื่อเนี่ย มากน้อยแค่ไหนอย่างไร และผ่านช่องทางใดดีล่ะ ต้องเจอหน้าไหม หรืออีเมลพอนะคะ หรือกลุ่มนี้เขาใช้อีเมลไม่เป็นค่ะ อาจจะต้องโทรคุยกันหรือเปล่า หรือใช้เป็นการจดบันทึก หรือนะคะ ทำเป็นหนังสือให้ดี คู่มือให้ดีค่ะ และการสื่อสารควรทำเมื่อไหร่ค่ะ และจะสื่อที่ไหนดี เพราะฉะนั้นการที่เราจะสื่อค่ะ ให้ได้สาร และจะสื่อถึงกันค่ะ มีองค์ประกอบเหล่านี้ค่ะ ที่เราจะต้องคำนึงถึงมากๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ทุกท่านคะ ลองทบทวนตัวเองนะคะว่า ณ วันนี้ค่ะ การสื่อสารของเราติดต่อได้ถึงกันหรือยังคะ ถ้ายังค่ะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรค่ะ อย่างน้อย สี่ห้า ประโยคนี้ง่ายๆค่ะ อาจจะทำให้เราเข้าใจนะคะ มากขึ้นว่าถ้าเราจะส่งสารแบบให้ถึงกัน เพื่อให้ติดต่อแล้วเข้าใจกันได้ รับรู้กันได้ สารกันได้ เราควรสื่ออย่างไร ที่เรียกว่าเป็นการสื่อสารอย่างแท้จริงค่ะ ในคลิปครั้งหน้าค่ะ จะมาชวนคุยกันต่อนะคะว่าถ้าจะสื่อสารให้ดีด้วยนะคะ หลักสามสอค่ะ ที่เราจะนำมาใช้นะคะ เราจะใช้หลักสามสออย่างไรเพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ